ข่าวบัคคัมแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ 18 มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงผีเปิดไฟเขียวเอริคเซ่นหาสโมสรใหม่ได้เลยในครั้งนี้ โดยแมนเชสเตอร์เด็ดอนุญาตให้คริสเตียนเอริคเซ่นกองกลางจอมปั่นฟรีคิกย้ายทีมได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แต่ว่าต้องได้รับการข้อเสนอที่เหมาะสม โดยฟุตบอลทรานสเฟอร์รายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์เด็ดนะฮะวางแผนที่จะขายเอริคเซ่นในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ถึงนี้ หลังจากที่มิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กได้พูดคุยนะฮะเรื่องอนาคตของทางผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทางด้านของเอริคเซ่นพยายามอย่างหนักเพื่อจะกลับคืนฟอร์มเก่งของตนเองให้จงได้ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะยิ่งยากขึ้นไปทุกที โดยที่ฤดูกาล 2023 ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 9 เกม กับอีก 7 แอสซิสต์ในการลงสนามฐานะตัวสำรอง ผลงานและก็สถิติด้านต่างๆ ตกลงไปจากช่วงซีซั่นก่อนอย่างมากเลยนะฮะ ซึ่งเวลานี้เมสันเมาส์หายเจ็บกลับมา แต่ก็มีทางด้านของคอบบี้ไมนูที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของเชนฮากทำให้เอริคเซ่นยากที่จะสอดแทรกเป็นตัวจริง และจะยิ่งยากขึ้นไปอีก หากมีการเสริมทัพเข้ามาเพิ่มเติมสำหรับช่วงซีซั่น 2024 ถึง 2025 ดังนั้นการย้ายทีมจึงเป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายนะ อย่างไรก็ตามด้วยการที่กองกลางในวัย 32 ปีรายนี้ยังมีสัญญาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงปี 2025 ดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องการค่าตัวที่เหมาะสมกับนักเตะที่คงเหลือสัญญาปีสุดท้าย แม้ตอนเซ็นสัญญามาเมื่อปี 2022 เป็นการได้มาแบบไม่มีค่าตัวในครั้งนี้ก็ตามทีนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของคริสเตียน เอริคเซ่น เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เดอะซันระบุเลยนะว่าแรชฟอร์ดไม่สนใจจะย้ายทีมในครั้งนี้ โดยทางเดอะซันสื่อจอมแฉของผู้ดีอังกฤษนะฮะรายงานข่าวว่ามาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าของทางด้านของแมนยูไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากทางทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่กำลังเสียคิเลียนเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีการรายงานว่าทีมแชมป์ฝรั่งเศสพร้อมจ่ายค่าตัวจำนวน 75 ล้านปอนด์ให้กับทางด้านปีศาจแดงในครั้งนี้นะ โดยทางด้านของทางแม้ว่าก่อนหน้านี้นะฮะจะโดนวิจารณ์เรื่องผลงานอย่างหนักจนมีกระแสเรื่องการย้ายทีมออกมา แต่สื่อแดนผู้ดีเปิดเผยนะว่าแรชฟอร์ดไม่สนใจที่จะย้ายออกจากด้านของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและก็มุ่งมั่นที่จะสานต่ออาชีพของแมนยูต่อไป โดยแรชฟอร์ดเพิ่งจะขยายสัญญากับทีมออกไปจนถึงปี 2028 เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาจากทางด้านของอะคาเดมี่เจ้าตัวลงสนามให้กับสโมสรไปแล้วมากถึง 393 เกม ทำไปทั้งสิ้น 131 ประตู กับอีก 74 แอสซิสต์ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงเผลอใจนะอาหมัดรับโดนไล่ในเกมแดงเดือดเหตุลืมว่ามีใบเหลืองติดตัวในครั้งนี้ โดยคนขี้ลืมนะฮะเมื่อทางด้านของอาหมัด ดิยันโบรฮีโร่ของทีมแมนยูสารภาพว่าเหตุที่ได้ใบแดงในเกม FA คัพรอบ 8 ทีมนัดชนะลิเวอร์พูลไป 4-3 ช่วงต่อเวลาพิเศษที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาเนื่องจากลืมนะว่าได้ใบเหลืองไปก่อนนั้นแล้วโดยงานนี้ทางด้านของอาหมัดนะฮะกองกลายมาเป็นวีรบุรุษเกมแดงเดือดอย่างไม่น่าเชื่อฐานะตัวสำรองที่พังประตูให้กับทางทีมเจ้าบ้านเข้ารอบรองชนะเลิศได้แบบฉิวเฉียดนาทีที่ 120+2 โดยหลังส่งบอลปะทะตาข่ายให้เจ้าตัวได้ถอดเสื้อฉลองความดีใจกระทั่งได้ใบแดงจากจังหวะดังกล่าวอาหมัดเองก็ได้กล่าวกับทางด้านของสื่อหลังเกมว่าลืมไปนะว่ามีใบเหลืองติดตัวก่อนหน้านี้จึงทำให้โดนไล่ออกตามระเบียบนะ โดยผมลืมใบเหลืองใบแรกผมไปเลยผมผิดหวังกับที่ได้ใบแดงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชัยชนะในเกมใหญ่กับทางด้านลิเวอร์พูลและมันเป็นโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมดาวเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์รายนี้ได้เอ่ยนะฮะทุกคนเข้ามาหาผมและก็แสดงความยินดีผมอยากจะขอบคุณทุกคนและแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกมในครั้งนี้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมองข้ามช็อตเอริก เทน ฮากหวังจะพาแมนยูคว่ำโคเวนทรีเข้าชิง FA คัพนะโดยเอริค เทน ฮากกุนซือทีมแมนยูเองก็มองไกลถึงการพาทีมเข้าชิงชนะเลิศในถ้วย FA คัพอีกหนึ่งสมัยหลังเห็นนักเตะปีศาจแดงแสดงความเป็นนักสู้เปิดบ้านเคลียร์ลิเวอร์พูลคู่ปรับตัวฉกาจตกรอบ 8 ทีมได้อย่างยิ่งใหญ่ไป 4-3 ในเวลา 120 นาทีที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาเทนฮากแสดงความมุ่งมั่นที่จะพาทีมกลับไปแก้ตัวในนัดชิงถ้วย FA คัพกันอีกครั้งหลังจบเกมทำกำราบลิเวอร์พูลแบบสุดมันโดยผีแดงนะฮะถูกจับฉลากให้บูกับด้านของโคเวนทรีทีมจากทางแชมเปี้ยนชิพในรอบรองชนะเลิศในช่วงเดือนหน้าโดยเกมในช่วง 35 นาทีแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นช่วงที่เรานั้นเล่นได้ดีสุดในช่วงซีซั่นนี้เราทำได้ดีฐานะทีมแต่แล้วเราก็เปิดพื้นที่จนได้และคุณก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำในสิ่งนี้กับทางด้านลิเวอร์พูลซึ่งนับจากนั้นพวกเขาก็เล่นงานคุณกุนซือชาวดัชได้เอ่ยนะฮะ เกมในครึ่งหลังเองยังเป็นแบบนั้นอยู่มันยังต่อเนื่องมาจากเกมในครึ่งแรกเราต้องปรับเปลี่ยนเราเสี่ยงมากยิ่งขึ้นเราหันมาเล่นแบบดวลเดี่ยวนักเตะทำได้อย่างน่ามหัศจรรย์ใจทั้งที่สภาพจิตใจและก็ทัศนคติที่ดีเยี่ยมพวกเขามีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าที่จะชนะในเกมนี้เราไม่ย่อท้อและเราทำได้แม้จะมีปัญหาบาดเจ็บเมื่อวานนี้จอห์นนี่อีแวนนะฮะในการที่จะซ้อมในช่วงนาทีสุดท้ายเราจึงต้องปรับตัวอามัดเองนั้นก็ไม่ได้ซ้อมมากมายนักในช่วงหลายสัปดาห์แต่ผมคิดว่าเขานั้นเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและเราเองก็คว้าผลลัพธ์ในครั้งนี้ได้สำเร็จนะ โดยต่อผลการจับฉลากนะฮะประกบคู่รอบตัดเชือกเชนฮากได้เอ่ยได้ว่าเราต้องชนะโคเวนทรีก่อนจะเข้าไปชิงชนะเลิศได้เราต้องเล่นอย่างดีที่สุดนะฮะเราจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างดีที่สุดเพื่อจะเข้าไปเล่นนัดชิงชนะเลิศในครั้งนี้ให้จงได้นะจริงๆแล้วมันก็ไม่สำคัญหรอกนะว่าคู่แข่งจะเป็นใครคุณต้องเล่นอย่างดีที่สุดในครั้งนี้แล้วเมื่อวานนี้เราเห็นโคเวนทรีเป็นทีมที่แข็งแกร่งพวกเขาเล่นฟุตบอลได้อย่างวิเศษเราต้องเล่นตรงนี้ให้ดีที่สุดนะหากต้องการที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศในครั้งนี้เรายังคงต่อสู้มันเป็นซีซั่นที่ยาวไกลเรากำลังกดดันสเปอร์และก็แอสตันวิลล่าทุกเกมก็คือนัดชิงชนะเลิศในครั้งนี้และเราเองก็แพ้นัดชิงชนะเลิศไป1เกมแล้วให้กับทางด้านของฟูแล่มเป้าหมายของเราก็คือแชมเปี้ยนลีกและก็โทรฟี่ FA คัพ แรชฟอร์ดเองยังมีความยืดหยุ่นในการเล่นเขาเองนั้นพยายามอย่างต่อเนื่องปกติเขาจะยิงประตูได้ในหลายๆจังหวะที่เกิดขึ้นแต่เขาก็คว้าโอกาสได้สำเร็จในท้ายที่สุดมันทำให้นักเตะคนอื่นๆนั้นมีกำลังใจในครั้งนี้เชนฮากก็ได้กล่าวปิดท้ายเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูเราอย่างน้อยก็พลิกหน้าประวัติศาสตร์กลับมาได้อีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงคีนชื่นชมแมนยูลบคำสบประมาทปรามาสจอดรถบัสตอนเจอลิเวอร์พูลหนก่อนในครั้งนี้โดยตำนานกัปตันทีมชื่นชมแข้งปีศาจแดงนะฮะว่าเปิดหน้าสู้หงแดงที่แบบว่าสุดมันลบคำสบประมาทจากหนก่อนที่แอนฟิลด์โดยบรอยคีนได้กล่าวชื่นชมแมนเชสเตอร์ที่เปิดหน้าสู้กับทางด้านของลิเวอร์พูลแบบสมศักดิ์ศรีในเกมที่เฉือนชนะไป 4-3 แบบสุดมันในครั้งนี้ โดยทางด้านของเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจบลงในช่วง 90 นาที สกอร์ 2-2 ต้องมีการช่วงต่อเวลาพิเศษเพิ่มเติม ก่อนที่ทางด้านของทัพปีศาจแดงจะเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลในช่วงนาทีสุดท้าย 4-3 จากประตูชัยของอามัด ดิยันโรไปแบบสุดมันทะลุเข้าสู่รอบตัดเชือกไปดวลกับโคเวนทรีที่สนามเวมบลีย์ในช่วงเดือนเมษายนกันต่อไป ต้องย้อนกลับไปในเกมที่2ทีมเจอกันที่สนามแอนฟิลด์ 0-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกปีศาจแดงถูกแฟนบอลรวมถึงนักเตะอย่างทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์วิจารณ์ว่าเอาแต่เล่นเกมรับทว่าไม่ใช่ว่าเกมวันนี้ที่คีนชื่นชมบรรดารุ่นน้องที่สู้ด้วยความเชื่อมั่นแมนยูเองถูกวิจารณ์เมื่อหลายเดือนก่อนแต่ว่าไปแอนฟิลด์เพื่อจะยัน 0-0 โดยการไปจอดรถบัสพวกเขาเองก็ไม่ได้จอดรถบัสในเกมวันนี้ยอดไปเลยนะนั่นยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากผมคิดว่าถึงการพยายามเรียกโมเมนตัมในรายการนี้ถ้าพวกเขาแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปเกมในครึ่งหลังมันดูเหมือนว่าพวกเขากำลังแพ้อย่างแน่นอนเราพูดอยู่เสมอถึงเรื่องความเชื่อในแง่ของการชนะฟุตบอลในแมตช์ใหญ่ในครั้งนี้เมื่อคุณมาอยู่ที่แมนยูเพื่อชนะในเกมนั้นพวกเขาแพ้ไปแล้วหลายเกมในช่วงปีนี้พวกเขาเล่นแบบสู้ไม่ได้ในเกมใหญ่แต่พวกเขาเองก็ทำมันได้ในเกมวันนี้หวังว่ามันจะมอบความเชื่อมั่นให้นักเตะและเราตั้งตารอเกมนัดรอบรองชนะเลิศในครั้งนี้กันต่อไปเลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ